เราจะลองทดลองกินแป๊ปซี่กับไข่ ไม่รู้ใครขอมาใครขอมาวะ เอือ เชี่ยเยิ้มเชียเฮ้ยมันอ้วกเลยนะมึงไข่ดิบนะมึง3 2 1 สวัสดีทุกคนครับตอนนี้อยู่กับผมต้นกาสกล้านะครับกูจะเปิดคลิปโอเวอร์ทำไมก็วันนี้นะครับเรา ก็คือแบบไม่มีคลิปไม่มีอะไรจะลงแล้วครับเราก็เลยแบบหาอะไรถ่ายแถวกำแพงเพชรเนื่องจากกูกลับจากต่างจังหวัดไม่ได้นะครับกลับจังหวัดตากไม่ได้นะครับวันนี้เราก็มาเลยเราจะลองทดลองกินแป๊ปซี่กับไข่ ไม่รู้ใครขอมาใครขอมาวะ <laughs> ไม่รีรอ ปกติเนี่ยพี่ต้นเนี่ยไม่ เป็นคนไม่ชอบกินไข่ดิบเลยนะ มันแบบลื่นๆคอมันเหม็นคาวแล้วแบบมันจะอ้วกมันจะอาเจียนมันจะเสียต่อสุขภาพอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็บอกมันกินได้นะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่าเราต้องลองดู มุกเดิมครับติดมือ เดี๋ยวไปเก็บนะอย่าด่านะ <laughs> นี่ครับ ไม่เลยครับเปิดขวกเลยมันจะได้กินง่ายๆมันจะได้ตอกใส่เข้าไปง่ายๆนะ เคตอกไข่ใส่เลยไม่เสียเวลา มันจะกินได้จริงเปล่าวะไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยนะเว้ยมัน เคยเห็นคนเฒ่าคนแก่เขากินอันเนี้ยสไปซ์กับไข่ดิบนะแต่เราจะลองแป๊ปซี่ น่าจะกินได้อยู่มั้ง ไข่ดิบอะทุกคน เชี่ยเยิ้มเชีย เฮ้ยมันกินได้จริงเปล่าวะมันกินได้จริงๆเหรอใครเป็นคนคิดวะไอ้เหี้ยเนี่ยไข่ดิบนะมึง ไอ้เหี้ยเหมือนซุปไก่อะเหมือนซุปไก่สกัดที่ขายในเซเว่นที่เป็นสีเขียวๆอะให้มันลงไปอีกได้ไหม ไข่ดิบนะมึง พร้อมไหม3 2 1กูเคยกินครั้งแรกนะเนี่ย เขาบอกว่ามันต้องอึกอะ <coughs> เชื่อเอาไงดีวะ เพื่อท่านผู้ชมครับพี่ต้นทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ ไอ้เหี้ย <laughs> ทำใจลำบากว่ะเฮ้ยมันอ้วกเลยนะมึงไข่ดิบนะมึง3 2 1ไม่ได้วะ
Hello.
ปิดคลิป